ตอนนี้ต้องนาครบจับ Genshin Impact ซึ่งผมจะนาเล่น เนื้อเรื่อง เพชรโลด จุดที่ผมได้เล่นเนี่ยเขาได้ผมต้องตามถบให้นัน ตอนเนี้ยนันจะถึงใต้นัดลาแล้วไงผมอยากให้ตัวเลขนั้นตัวเลขเยอะๆหน่อย
の場所が変わったんだ。
ผมน่าเล่นอันไหนว่าจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าเล่นอันนี้เสร็จแล้วอ่ะนัดลาจะเป็นตัวเลขส่วนท้ายของ ที่ผมเคยเล่นนะทั้งหมดเลย จำไม่ได้เป็นตัวเลขไหนวะอืม สี่ร้อยดาววะ น่าใช่เออสี่ร้อยเก้าเก้านั้น และห้าร้อยตาต่อตาชาและเล่นเลื่อนเทสโลอย่างเดียว เจ็ดดันเดอร์ใหญ่โตขนาดเนี้ย จ้าเจ็ดได้จริงๆด้วย คุณในอะไรที่นี่เหรอ อ๋อพวกเธอเองเหรอฉันตะลันทิดาเต็ดถวาด เศษจ้าที่ตกลงไปทะเลเย็นในนะ หลังจากที่เศษดันเดอร์ถล่มลงมาแล้วอ่ะ ดันเดอร์ฮันตอนนี้เหลือชิ้นดีใช่ไหมล่ะ นี่เศษจ้านาดนายอ่ะ ลอยอยู่เต็มทะเลเลย ถึงแม้ตอนหน้านี้ใจจิตตามทั่วใจ จับคนตาทำตาสะอาดแต่แล้วฮันหนึ่งน่ะ และได้เตะถวาดเศษซากชิ้นใหญ่ๆไปแล้ว แต่พวกเศษเล็กเศษน้อยตับไม่สามารถจัดตามได้จริงจ้าทันที ตอนนี้เศษดันเดอร์ใหม่จ้าเศษละแต่นี่เศษจ้าลอยอยู่ ยันนีเศษจ้าลอยอยู่ทะเลใต้ท่าเรืออยู่นะ นั่นไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยอ่ะ สิ่งที่เรื่องโดนต้นตาสื่อถือได้ให้เรารีบเล่นมือทำตาสะอาดให้เร็วที่สุด หัวหน้าหลอด้าแต่หาคนมาช่วยเราได้ แต่ไทยอย่าทำงานพวกนี้ตันล่ะ เออถ้าเฮอว่านก็ ช่วยเราทำตาสะอาดหน่อยได้ไหน ให้ฉันจัดการเอง นะช่วยหน่อยนะ ช่วยได้เยอะมากจริงๆเลยอ่ะ ฉันเองไม่ค่อยเต็นเรื่อง งานทานน้ำซะด้วยอ่ะ เออง่ายง่ายเลย แต่ด้าโอ้โหถ้าไล่น้ำนี่เหรอ <laughs> มาเปลี่ยนเล็กน้อยหน่อยอ่ะโฮนีน่าเลยดัน
楽しい旅になるといいね。君に捧げよう。
ทีนี้เราเดินลอยน้ำสบายเลยตอนนี้ ลอยน้ำไตเจ็ด ยันง่ายเลย เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยไหนที่เต็มได้ครบละ อ๋ออันนี้ไงแน่ไม่เห็นได้ยังไง
開幕だ。
ว้าวมองล่าเยอะขนาดเนี้ยรับได้จริงๆเหรอเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้เหรอ นี่ที่ว้าวสาวเนี่ย ในนั้นเดี๋ยวไตหน้าเลย โหไตเตือนเลยแล้วตอนเนี้ย ถ้ามาอยู่ไตขนาดนี้เนี่ย ไหนดูสิ ต่อเดี๋ยวเราตัวโทนีน่าต่อนั่นไอโฮนีน่าเอ้ยนี่โฮนีน่าแล้ว
君に捧げよう。
อะไรเนี่ยเดินน้ำได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย ทำได้อยู่แล้วเขาได้ดีเทพน้ำยังไงล่ะซึ่งตอนนี้น่าใช่เลย เออแค่ล่าล่าแหน่นแย่ของเทพเห็นน้ำเท่านั้นแหละ อ้าวอยู่ไหนวะเออเราหาหาไม่เจอเลย
光よ。
อะไรเนี่ยหอซัดแน่นเชียร์ตอนเนี้ย ล้มนี่โดดต่อเลยตอนเนี้ย เราได้ถามที่ตานะน่าจะของสำคัญแน่ๆเลยอ่ะ ต่อถือได้ได้จบลงไปแล้วสำหรับ ในเรื่องนี้จึงดูจะเสียดายเลยนะ ถ้าเป็นไล่น้ำนี่ดอกแล้วเสียวแน่ๆเลยไล่น้ำว่าจมน้ำตาย เดี๋ยวเธอไปไหนอะฮะไม่เอาเริ่มเดิมแล้วฉันรู้ดีจะพูดได้อะไร วาร์ปตายก็ได้นะนี่เดี๋ยวเสียดาย ท่านเหยียบหัวฉันเนี่ย ไหนแล้วไหนแล้วไหนแล้ว พวกเธอเต็ดขวาดเจ็ดแล้วเหรอฉันเจอของพวกนี้ด้วยอ่ะอืม โมล่าพวกนี้เธอเตะได้เธอนะ มันไม่น่ามาอะไรหรอกถือได้ท่าตอบแทนให้เธอช่วยยาและตันนะ จนตอนใดเนี่ยฉันต้องไม่รู้ล่ะเธออะไรอ่ะ รอเลยให้เขาดูต่อดีไหม เธอเข้าหน้าอยู่แถวนั้นน่ะเธอน่าจะรู้ล่ะเธออะไรอ่ะ โอ้ยยังนี่เต๋อเนี่ย ไม่จบง่ายๆเลยเนี่ย อยู่เต็มร้อยเหรอ โอ้ต้องไปข้างล่างตอนนี้ แล้วสอนต่อพอดี ไม่อยากคุยตอนสอนต่อเลย เออถ้าเป็นฉากเนี่ยนี่ต้องห่วงเลยครับ เอาแย่แล้ว
開幕だ。
ของเราฮารันชีสหมด โอเคได้แล้ว ถ้าคุยตอนฉากได้ต่อต้องคนดีเนี่ย
世界を熱狂の渦に。
อ่าอันนี้สอนไม่ต่อทนไม่น่าเป็นไรนะ อ่าเดี๋ยวรอตอนน้ำหายก่อน สวัสดีนี่ธุระอะไรแต่ แล้วเต็บตอนใดเนี้ยได้จากทะเล อืม ถอดให้ดูหน่อยสิ ใช่แหละนี่หอดัดเจทันเดอร์ และนั่นคืออะไรแต่แน่ รูปตอนเด็ดหอนหวนตัวแล้วแต่ แต่นั้นสือและเอกสารทานตาดันส่วนเนี่ย ที่ยังไม่รับการตรวจสอบ ในที่เรด้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ ถึงแน่เอกสารพวกนี้หมดอายุแล้ว แต่ขอบคุณได้นะ ที่เอานะให้อ่ะ นี่ ให้เธอได้แล้วแต่นะ ถือเป็นสีน้ำใจนะ จบแล้วล่ะเป็นแค่ตัวคอนให้มันจบอีเวนต์ไปเท่านั้นแหละ หลังจากนี้ถ้าดูทริปนี้ทุกคนเป็น ใช่ เดี๋ยวเราไปนัดลานต่อแล้ว ตอนแรกจะตาชาแล้วต้องเล่นเลื่อนเทสโลดตอน เป็นโลดเต้า เดี๋ยวฉันจะค่อยลยเนื้อเล่นหลัดๆยาวๆต่อเลยนะตันนะ เอาละนั้นไปเลยนะตันครับในตอนที่อะไรหน้าและตอนนี้